ไททันที่ยังมี warranty ศูนย์เหลือถึง สาม ปีเต็มๆค่ะคุณผู้ชม ท็อปสุดของขับ สอง สี่ ประตูเกียร์ออโต้ สวยสุดยอดมากนะคะ กับสีขาว White Diamond กับ Mitsubishi Triton D-Cab Plus สองจุดสี่ จี ที Premium Two Wheel Drive ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ คันนี้นะคะ service ศูนย์มิตซูบิชิครบถ้วน เขา change ทั้งกระจังหน้าใหม่ กันชนหน้าใหม่ กันชนท้ายใหม่ กระบะด้านท้าย ฝาท้าย ดีไซน์ใหม่หมดเลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Bi-LED ค่ะ ที่มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าและด้านหลังกะระยะถอยจอด และจะมีในส่วนกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาค่ะคุณผู้ชม ล้อเป็นล้อขอบ สิบแปด นะคะ ที่มาพร้อมยางยังดีนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ทั้ง สี่ เส้น กับไฟท้าย แอล อี ดี และยังมีสัญลักษณ์ Triton Plus ด้วยค่ะ ท้ายกระบะของเราเนี่ยมีฝาปิดกระบะนะคะ พร้อม roll bar ของ Hamer ด้วย อย่างเท่เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ขนของอะไรไม่ต้องกลัวเปียกนะคะ
กันขโมยด้วยนะ เพราะว่าล็อกได้
อ๋อโอเคเข้ามาชมภายในกันบ้างค่ะ ให้เห็นถึงความใหม่ ภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ ที่ตกแต่งด้วย piano black ตัดสลับกับสีเงิน กุญแจแบบ keyless ปุ่ม push start แล้วเบาะคนนั่งปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทาง นั่งฝั่งซ้ายก็ปรับมือได้ สี่ ทิศทาง เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน โลค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะ รับโทรศัพท์ฟังเพลงนะคะ ผ่านสมาร์ทโฟนได้ จอตรงนี้เนี่ยจะแสดงภาพกล้องถอย กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วย เกียร์เป็นแบบ หก speed นะคะ เกียร์ออโต้ แอร์ดิจิตอลนะคะ ที่แอร์เนี่ยไม่ได้มีแค่ด้านหน้ามีด้านท้ายด้วย ในราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ คุณผู้ชม เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ หมื่นสามพัน เท่านั้นเองนะคะ